ครับ สวัสดีครับ บุญส่งฟาร์ม chanel ครับ นี่คือความสำเร็จที่ลุงบุญส่งใช้ความพยายามนะครับนะที่ช่วยทำคลอดควายนะครับนะซึ่งถ้าปล่อยให้แกนะครับ เบ่งตามลำพังนั้นก็คงจะหนักเอาการนะครับนะเพราะว่าลูกแกโตมากนะครับนะเป็นเพศผู้นะครับนะ นี่คืออ่าตัวที่สิบห้านะครับนะเป็นเขาเรียกว่าอ่าตัวที่สองนะครับนะของแม่ควายเพราะว่าตัวแรกอ่าแกแท้งลูกนะครับนะเพราะว่าเพื่อนๆไล่ขวิดนะครับนะจนต้องอ่าลูกนั้นแท้งไปนะครับนะเป็นลูกตัวผู้เช่นเดียวกันเพศผู้นะครับนะ นี่คือลุงบุญส่งใช้อุปกรณ์นะครับนะจะให้ดูนะครับนะ เชือกนะครับนะ เชือกนี้ลุงบุญส่งผูกอย่างนี้นะครับนะอ่าใช้เขาเรียกว่าลูดได้นะครับนะอ่าเพราะว่าผูกแล้วอาจะไม่หลุดนะครับนะมันลูดได้นะครับนะนี่คือลุงบุญส่งลูดให้ดูอ่ายิ่งดึงก็ต้องยิ่งแน่นนะครับนะไม่มีหลุดแน่ๆนะครับนะ นี่เป็นอุปกรณ์ชั้นเยี่ยมนะครับนะที่ลุงบุญส่งออกคลิปไปให้ความรู้ แล้วสถานการณ์ที่อยู่กลางทุ่งนาอย่างนี้นะครับนะค่อนข้างที่จะดึงคนเดียวไม่ไหวนะครับนะลุงบุญส่งดึงแล้วนะครับนะไม่ไหวนะครับนะนี่คือเชือกนะต้องใช้ยาวหน่อยนะครับนะผมขึงให้ดูนะครับนะโน้นหลักอยู่โน้นนะครับนะอ่านี่คืออ่าใช้เสียมนะครับนะอ่าขุดนะครับนะฝังหลักนะหลักไม่ทันไม่ทันฝังนะครับนะลุงบุญส่งผูกเลยนะครับนะอ่าแล้วก็มัดนะครับยังไม่ยังไม่ทันถมดินนะครับนะก็ใช้อ่าหลักนี้เป็นเขาเรียกว่าอ่าตัวเขาเรียกว่าตัวช่วยในการเขาเรียกว่าช่วยดึงให้ลูกควายออกมานะครับนะลุงบุญส่งมัดยังไม่ค่อยเสร็จนะครับนะก็จำเป็นต้องดึงเชือกด้วยนะครับนะก็พยายามพยุงหลักนะครับนะเอ็นหลักนะครับนะทางทางปลายเอาไว้นะครับมาเพื่อไม่ให้อ่า หลักนั้นโค่นนะครับนะ ก็ไม่ถึง ห้านาทีนะครับนะ แม่ควายนั้น แกก็เบ่งด้วยแล้วก็ จะหมุนตัวด้วยนะครับนะก็เลย ลูกก็เลยหลุดออกมานะครับนะ นี่คือความสำเร็จที่ช่วยแม่ควายนะครับนะไม่ให้เหนื่อยแรงจนเกินไป นะครับนะไม่ให้เขาเรียกว่าไม่เสียเสียกำลัง นะครับนะในการเบ่ง ถ้าเพื่อนๆ เอฟ ซี หรือ เพื่อนๆมือใหม่นะครับนะ ถ้าลูกควาย เท้าโผล่สองข้าง แล้วก็มีจมูก แนมออกมานั้น ก็นั่นคือ เขาเรียกว่าคลอดลูก ด้วยธรรมชาตินะครับนะไม่ผิดเขาเรียกว่าไม่ผิดธรรมชาติ นะครับนะ อันนี้สูงใหญ่มากนะครับนะอ่าเป็นตัวที่ ค่อนข้างโต นะครับนะโตกว่าทุกตัวที่ คลอดไปสิบสี่ตัว นะครับ อ่าเป็นลูกของ พ่อทอง นี่คือการพัฒนาสายพันธุ์นะครับนาที่ลุงบุญส่งนะครับนา เริ่มได้ผลนะครับนานี่แกก็ พยายามจะลุก นะครับนะเป็นสัญชาตญาณของสัตว์ นะครับ ที่จะ เขาเรียกว่า เอาชีวิตรอดเพื่อที่จะหาดื่มนม นะครับนะ เป็นในเรื่องของ เขาเรียกว่า ต้องช่วยเหลือตัวเองครับถ้า ไม่ช่วยเหลือตัวเองนั้นเขาก็รอดยากนะครับนะเขาก็ต้องรีบนะครับนะลุก ถ้ายิ่งเป็นสัตว์ป่านะครับนะออกไม่กี่ นาทีเท่าไหร่ เขาก็จะลุกได้แล้วก็รีบดื่มนมแล้วก็วิ่งตามแม่ นะครับนะนี่ก็คือในเรื่องของสัตว์ที่ มีเจ้าของแล้วก็ อยู่คุ้นเคยอยู่กับคนนะครับ แกก็ เป็นไปตามสัญชาตญาณนะครับนะก็พยายามช่วยเหลือตัวเอง นะครับนะ นี่คือวิธีการที่จะต้องพัฒนาอยู่อย่างต่อเนื่องครับโดยไม่หยุด ในเรื่องของ การพัฒนาครับ ในเรื่องของ ความคิด นะครับนะและวิธีการนั้น มันสามารถทำได้นะครับทุกรูปแบบที่จะให้ได้ ผลและมีประสิทธิภาพครับ นี่คือในเรื่องของ อ่าประสบการณ์และความรู้ที่ลุงบุญส่งจะต้องเรียนรู้ และ อ่า ใช้ในเรื่องของประสบการณ์พัฒนานะครับนะในเรื่องของฟาร์มควาย นะครับนะ ให้รุดหน้าต่อไปครับ ที่ลุงบุญส่ง พัฒนาสายพันธุ์นั้นช้าไปนิดหนึ่งก็เพราะว่าลุงบุญส่ง ไม่ได้สับเปลี่ยนพ่อควาย นะครับตามลำพังนั้นสองปีไม่เกินสามปีนั้นก็ต้องสับเปลี่ยนพ่อควายนะครับนะ เพื่อที่ไม่ให้ สายเลือดชิด นะครับนะ อันนี้คือพ่อทองนั้นเขา สายเลือดต่างสายเลือดเขามาผสม นะครับนะ แม่พันธุ์ที่ไม่ใช่เลือดชิดกันลูกถึงโตครับนะ ลุงบุญส่งก็ต้อง เรียนรู้และพัฒนาไปเรื่อยๆครับ ครับเอาละครับขอบคุณครับลุงบุญส่งขอให้ความรู้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ